สวัสดีค่ะ พาฝันการเกษตร วันนี้จะมารีวิวเรื่อง แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ ซึ่งกำลังออกดอกบาน แล้วก็ มีสีต่างๆที่เรา นำมาปลูก หาพันธุ์มา ผสมผสานกัน มันจะได้ออกดอกสวยๆ เวลานี้กำลังบานเลยนะคะ แล้วก็ แพรเซี่ยงไฮ้นี่จะบานช่วงประมาณ 3 โมงเช้า ก็เราจะดูได้ในตอนที่ว่าออกดอก สายไปสักนิด แต่ก็สวยสมใจนะคะ มีทุกสีเลยค่ะ เพราะว่า เราได้ทำการรีวิวเป็นครั้งแรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่งปลูกครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ก็ อยากจะเอาความงามมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้นี่ เราได้ ทำการหาสีมาเพื่อที่จะผสมกันและรวมๆกัน ซึ่งมันจะสวยงาม หลากสีนะคะ ซึ่งฝันก็หา อุปกรณ์เอาง่ายๆอะค่ะ มาปลูก อย่างเช่นว่าถ้วยกาแฟ ที่ใช้แล้วนะคะ ก็จะเอามาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ ซึ่งมันก็สวยงามอะค่ะ เพราะว่า เราได้นำมาปลูกแล้ว รู้สึกว่ามันได้ผลดีนะคะ อันนี้สีเหลืองค่ะ อันนี้ สีโอรสนะคะ ซึ่ง รวมกันแล้วก็ เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ขวัญได้ทำการปลูกและต่อพันธุ์ไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็สวยและสดชื่น ทุกวันทุกวันก็ มันดีต่อใจค่ะ อันนี้ก็เป็นกระถางเก่าๆค่ะ ที่ขวัญได้ทำการ เอามาเสียบมันก็จะขึ้น แล้วก็น่าดูทุกวันเลยอะค่ะ ถึงเวลานี้จะมีดอกบ้าง ไม่มีดอกบ้าง แต่เชื่อว่าอีกไม่นานนะก็คงจะมี ดอก ครบทุกสีอย่างที่ เราต้องการนะคะ กระถางที่เราเหลือใช้ เราก็จะเก็บมาทำ แล้วก็มาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ ซึ่ง กว่าจะทำได้ และสวยงาม และเขียวขจี มันก็ต้องใช้ระยะเวลา สักประมาณสัก2 อาทิตย์อะค่ะ มันก็จะออกดอก แล้วเราก็ต้องทำว่าเราจะทำยังไงให้มันออกดอกดีและงาม เราก็ หาปุ๋ยซึ่งเป็นใช้สูตร 15-15 นะคะ ที่จะมาใส่พวกนี้ อย่างเช่นว่า ปุ๋ยชีวภาพ อะไรอย่างนี้มันไม่ค่อยได้ผลค่ะ แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยแบบว่า สูตรเสมอกัน มันจะเร่งทั้งดอกทั้งใบ ทำให้งาม แล้วขวัญก็ใช้พวกแก้วกาแฟขวดน้ำที่เหลือ ก็เอามาเก็บแล้วก็มาทำแบบนี้ค่ะ บางครั้งก็ปลูกรวมกับต้นไม้อื่นๆ ซึ่งมันก็ทำให้สวยงามไปอีกแบบ ซึ่งปลูกรวมกับ ดอกชวนชม ก็งาม ซึ่งขวัญก็เสียบไปเรื่อยล่ะค่ะ เสียบแล้วก็ มันก็จะออกดอกให้ดูตอนเช้าทุกวันเลยค่ะ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปนิด แต่ก็ยังไม่ได้ ที่ว่าเราจะทำเต็มที่ เพียงแต่เราเริ่มต้นแต่มันก็สวยงาม ก็อยากจะให้เพื่อนๆคอยติดตามชม ในครั้งต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ